สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์รีวิวตัวละครใหม่แกะกล่องเลยฮะ ก็คือตัวของพี่ Argenti เนาะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยจะมีการรีวิวแบบครบถ้วนเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถตัวละคร เรื่องของพรสวรรค์ เรื่องของอีรอนกลุ่มดาวต่างๆฮะ และก็รวมไปถึงแนวทางการปั้นแนวทางการเล่นตัวละคร Argenti ด้วย ว่าพี่ Argenti เนี่ยใส่ Light Cone อะไรใส่ relic แบบไหน จัดทีมยังไง เอาเป็นว่าคลิปนี้คลิปเดียว ครบจบอย่างแน่นอนฮะ ไม่ให้การเสียเวลาผมพาไปดูกันที่ข้อมูลพื้นฐานของพี่ Argenti กันเลยดีกว่านะฮะ และก็สำหรับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนเพื่อนฮะขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card เอาไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกมฮะ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเลยฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลย ราคาแพ็คก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้แล้วฮะ และก็ที่สำคัญเลยฮะ ทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะ ถูกปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางล่าง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่ตามหา ไอ ดี โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปากิติโล ทางร้านมี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกม Star Rail โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ไอ ดี ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ไอ ดี ให้กับเพื่อนๆฮะสูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะ เพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายร่างคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับในส่วนตรงนี้เราอยู่กันที่ข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Argenti กันแล้วฮะ Argenti เนี่ยเป็นตัวละคร ห้า ดาว เป็นธาตุกายภาพเนาะ แล้วก็ตรงนี้ฮะเขามาใน path ของ path ปัญญาฮะ ทางด้านขวามือตรงนี้เป็นค่า stat อัพตันแล้วของตัวละครฮะ มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด เอ ที เค เนื่องจากเป็น damage เนาะค่อนข้างเยอะเลยฮะ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ฮะ Def สามร้อยหกสิบสาม แล้วก็มีค่าโยยุฮะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ฮะ แล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างแปลกใหม่มากเรื่องของพลังงานจะมีอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ เพราะพี่ Argenti เนี่ยเขามี mechanic ฮะในการกดท่าไม้ตาย สอง รูปแบบ เดี๋ยวเป็นยังไงคอยว่ากันที่ในส่วนของ skill เนาะ แล้วก็ต่อไปฮะความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันฮะตรงนี้ แล้วก็ทางด้านล่างฮะเป็นของอัพเลื่อนขั้นของอัพวัสดุ test ฮะเพื่อนๆก็ปัจจุบันสามารถไปฟาร์มรอกันได้แล้วนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆของพี่ Argenti นะฮะ แล้วก็สำหรับทางด้านต่อมาผมพามาดูกันที่ความสามารถหรือว่า skill กันเลยดีกว่าฮะ เริ่มกันที่การโจมตีปกติ การโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีแบบตัวเดียวฮะ เป็นเป้าเดียวฮะ สร้าง damage กายภาพ ซึ่งก็แรงตามค่า เอ ที เค ของตัวละคร Argenti เองฮะ ซึ่งตรงนี้มีการฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วย เบรกจุดอ่อนอยู่ที่ สามสิบ หน่วยนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะฮะ แล้วก็ถัดไปเราดูกันที่ skill ต่อสู้กันบ้างฮะ ตรงนี้ก็ skill ต่อสู้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบตีหมู่ฮะ ก็คือจะโดน monster ทั้งหมดเลยในสนามมี ห้า ตัวโดน ห้า ตัว มี สี่ ตัวก็โดน สี่ ตัวฮะ โดนทั้งหมดเลยตรงนี้จะสร้างเป็น damage กายภาพก็เหมือนเดิมเลย แรงตามค่า เอ ที เค ของตัวละคร Argenti ฮะ แก่ศัตรูทั้งหมดเลยในสนามฮะ ซึ่งตรงนี้จะฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ สามสิบ หน่วย แล้วก็เบรกจุดอ่อนทุกตัวเลยนะฮะ สามสิบ หน่วยเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่า skill ต่อสู้เนี่ยเป็นการตีหมู่แล้วก็เบรกหมู่ฮะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ถัดไปเราดูกันที่ skill ulti หรือว่าท่าไม้ตายกันบ้าง ท่าไม้ตายอันนี้จะเป็นโจมตีหมู่ทั้งหมดเลย สอง รูปแบบฮะ โดยท่าไม้ตายเนี่ยมีอยู่ที่ สอง รูปแบบด้วยกัน เรามาดูกันที่รูปแบบแรกฮะ รูปแบบแรกเนี่ยจะใช้พลังงาน เก้าสิบ หน่วยฮะ หรือว่า เก้าสิบ คอนั่นแหละตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ฮะจะสร้างเป็น damage กายภาพ ก็เหมือนเดิมเลย แรงตามค่า เอ ที เค ของตัวละคร Argenti แก่ศัตรูทั้งหมดตรงนี้คือเข้าใจง่ายไม่ได้มีอะไรพิเศษฮะ ส่วนท่าไม้ตายอีกอันนึงก็จะใช้ฮะค่าคอร์สหรือว่าค่า ulti เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบฮะ วิธีการเก็บยังไงง่ายๆเลยฮะ ตัว Argenti เนี่ยสามารถเก็บได้ สอง หลอดเนาะ พอมันเต็ม เก้าสิบ แรกฮะ เราสามารถใช้ไม้ตายได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่กดใช้ มันก็จะเก็บพลังงานฮะขึ้นมาอีกหลอดนึง พอเต็มอีกหลอดนึงปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นท่าไม้ตายอันนี้เลยฮะ เหมือนเดิมจะสร้าง damage กายภาพแรงตามค่า เอ ที เค ของตัวละคร Argenti โดนทุกตัวฮะ เห็นว่าตรงนี้ตัวคูณเนี่ยมันจะแรงกว่าตอนใช้ เก้าสิบ พลังงานเนาะ ตรงนี้ฮะ และก็จะมีความสามารถเสริมขึ้นมาด้วย จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น หก ครั้งฮะ โดย หก ครั้งตรงนี้จะเป็นการสุ่มสร้าง damage กายภาพเนาะ แรงตามค่า เอ ที เค ของตัวละคร Argenti ฮะ ซึ่งตรงนี้ หก ครั้งเนี่ยสามารถสุ่มโดนตัวเดิมได้ฮะ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราตี monster เป็นเป้าเดียวเนี่ย หก ครั้งก็เข้าไปที่มอนตัวนั้นตัวเดียวเลยนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ซึ่งตรงนี้หลังใช้ไม้ตายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมีการคืนพลังงานมาด้วย ห้า หน่วยทั้ง สอง รูปแบบเลย คอร์สพลังงานก็ เก้าสิบ อันหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ อันหนึ่งฮะ การเบรกจุดอ่อนฮะ ทุกตัวจะโดนอยู่ที่ หกสิบ หน่วยทั้งหมดเลยฮะ และก็ สิบห้า หน่วยตรงนี้คือเอฟเฟกต์เสริมพิเศษเนาะที่มันสุ่มสร้างฮะ ก็โดนตัวละ สิบห้า หน่วยไปฮะ ถ้าโดนซ้ำก็บวกอีก สิบห้า หน่วยเข้าไปนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหลักเลยของตัวละคร Argenti นั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับถัดมาเรามาดูกันที่พรสวรรค์กันบ้าง พรสวรรค์ของพี่ Argenti ฮะจะเป็นการเสริมพลังเนาะ เมื่อเราฮะทำการปล่อยการโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill ต่อสู้ แล้วก็ไม้ตายก็ตามฮะทุกครั้งที่โดนศัตรูเป้าหมายหนึ่งตัวฮะมันจะมีการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวละคร Argenti สามหน่วยด้วย ซึ่งตรงนี้ฮะก็ช่วยให้ Argenti เนี่ยสามารถเก็บพลังงานได้ไวกด ulti ได้บ่อยฮะถือว่าช่วยได้เยอะมากนะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีการได้รับฮะเอฟเฟกต์พิเศษ เรียกว่าพุ่งทะยานมาอยู่ที่หนึ่งขั้นด้วยกันฮะซึ่งตรงนี้แต่ละขั้นเนี่ยจะทำให้อัตรา cri ของ Argenti เองนะฮะเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเก็บ stack ได้อยู่ที่ สิบ ขั้นด้วยกันฮะก็เรียกได้ว่าช่วยให้ตัวละคร Argenti ฮะทำค่า cri ไม่ได้เยอะขนาดนั้นฮะก็เรียกว่าช่วยค่า cri ไปพอสมควรเลยฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะไม่ได้มีการฟื้นฟูพลังงานหรือว่าทำลายจุดอ่อนอยู่แล้วนั่นเองเนาะ และก็สำหรับในส่วน skill ต่อไปฮะเราดูที่การกดใช้เทคนิคเนาะเทคนิคเนี่ยจะเป็นการสกัดกั้นฮะทำให้ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ติดสถานะงงงันฮะหรือว่ามึนงงนั่นแหละก็คือเป็นเวลาสิบวินาทีซึ่งศัตรูฮะที่อยู่ในสถานะนี้จะไม่โจมตีฝ่ายเราก่อนนะฮะและหากเราเนี่ยทำการโจมตีเข้าสู่สถานการณ์ต่อสู้นะฮะจะมีการสร้าง damage กายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค Argenti ฮะแก่ศัตรูทั้งหมดเลยในสนามฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครโจมตีหมู่โดยแท้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีการฟื้นฟูพลังงาน สิบห้า หน่วยให้กับตัวละคร Argenti ด้วยฮะก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคช่วยในการฟื้นฟูพลังงานได้ดียิ่งขึ้นเนาะก็ได้มาเลย สิบห้า หน่วยนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับในส่วนตรงนี้เพื่อนๆน่าจะพอรู้ความสามารถของตัวละคร Argenti แล้วเรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูกันที่ skill test ของตัวละคร Argenti บ้างจะมีอะไรน่าสนใจฮะเราเริ่มกันที่อันแรกเลยตรงนี้เมื่อเริ่มต้น turn เราจะรับ stack ฮะพุ่งทะยานมาทันทีเลยหนึ่งขั้นฮะ stack อันนี้ก็คือไอที่มันเพิ่ม cri ที่พรสวรรค์อะไรเนาะในส่วนของตรงนี้ฮะแล้วก็อันต่อไปเมื่อศัตรูเป้าหมายเข้าสู่การต่อสู้จะมีการฟื้นฟูพลังงานของตัวเองฮะอยู่ที่สองหน่วยทันทีเลยอันนี้ก็เรียกได้ว่าช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวละคร Argenti มากยิ่งขึ้นอีกแล้วฮะเรียกได้ว่า ulti เนี่ยถึงแม้ว่าคอร์สจะหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ก็ไม่ได้เต็มช้าสักทีเนาะเรียกว่ามีอะไรช่วยเติมพลังงานได้ค่อนข้างดีฮะแล้วก็ต่อไปอันสุดท้ายฮะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่มีเลือดฮะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ทำ damage แรงขึ้นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตีปกติ skill หรือว่า ulti ก็ตามฮะส่วน test ย่อยเนี่ยจะเป็น test ที่เสริม damage ไปเลยฮะเสริมพลังโจมตี เอ ที เค เสริม damage กายภาพด้วยแล้วก็มีเรื่องของเลือด เอช พี นิดนึงฮะการตัวละครพี่แกตายฮะก็เรียกว่าเป็น test ที่ค่อนข้างดีทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปนะฮะเรามาดูกันที่กลุ่มดาวหรือว่าอีดรอนของพี่ Argenti กันบ้างเผื่อใครสนใจตัวละครตัวนี้อยากจะกดกลุ่มดาวเพิ่มฮะแต่ละกลุ่มดาวมันทำอะไรได้ฮะเริ่มมาที่ อี หนึ่ง เลยเข้าใจง่ายๆฮะตรงนี้พุ่งทะยานแต่ละชั้นจะทำให้ damage critical เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกเนี่ยเราได้แค่อัตรา critical เนาะแต่ว่าตรงนี้เรามีแนบเข้าไปด้วยฮะแถมเป็น damage critical อีกเราได้ทั้ง crit rate ได้ทั้ง crit damage เพิ่มขึ้นด้วยในแต่ละขั้นฮะเรียกว่าตรงนี้เพิ่มได้เยอะมากๆฮะแล้วก็ต่อไปที่ อี สอง ฮะเมื่อเราปล่อยท่าไม้ตายหากจำนวนของสู่เป้าหมายมากกว่าหรือว่าเท่ากับสามตัวฮะ เอ ที เค จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn ก็เรียกว่า buff damage ได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ต่อไปอยู่ที่ อี สาม ฮะอันนี้เพิ่มเลเวล skill ต่อสู้ขึ้นสองเลเวลแล้วก็พรสวรรค์อีกสองเลเวลฮะและก็สำหรับ อี สี่ ฮะเมื่อเริ่มต้น turn การต่อสู้เราจะได้รับตัวของ stack ฮะพุ่งทะยานมาทันทีเลยสองขั้นฮะและก็ตรงนี้ peak มากทำให้ขีดจำกัดฮะสูงสุดในการซ้อนทับของเอฟเฟกต์พรสวรรค์เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองขั้นในการทำให้เราสามารถรับได้มากยิ่งขึ้นเนาะตรงนี้แล้วก็ต่อไป อี ห้า ฮะเร็วทำให้ตายบวกสองการโจมตีปกติบวกหนึ่งฮะแล้วก็ต่อไปสุดท้ายกันแล้วเมื่อเราปล่อยท่าไม่ตายฮะอยู่ที่ อี หก เนาะตรงนี้จะมีการเพิกเฉยต่อ def ฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสู้เป้าหมายตรงนี้เนี่ยมันแรงมากๆฮะที่ อี หก เนาะแล้วก็ทุกกลุ่มดาวเลยทุกอีดอนเลยของ Argenti เนี่ยเข้าใจง่ายหมดเลยฮะตรงไปตรงมามากไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยก็เป็นประมาณนี้เนาะทางด้านของอีรอนของพี่ Argenti นะฮะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดแล้วของตัวละคร Argenti ฮะรวมถึงกลุ่มดาวหรือว่าอีรอนด้วยฮะเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาคุยถึงจุดเด่นแล้วก็แนวทางการเล่นพี่ Argenti สักเล็กน้อยแล้วกันฮะจุดเด่นแน่นอนเลยชัดเจนมากสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ไว้เคลียร์มอนหมู่สู้มอนหมู่ได้เก่งมากฮะเพราะว่า skill หลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill ต่อสู้หรือว่าไม้ตายฮะที่เป็นทีเด็ดเลยมีไม้ตายสองแบบด้วยฮะตรงนี้ก็โจมตีโดน monster ทั้งหมดเลยทั้งสนามแล้วก็เป็นหมู่ด้วยฮะตรงนี้แล้วก็มี mechanic การกดไม้ตายซึ่งกดไม้ตายเนี่ยตัวคูณค่อนข้างแรงค่อนข้างเยอะมากฮะถ้าเกิดว่าไม่ดีรับรองว่าเคลียร์มอนได้ไวมากฮะ ulti เนี่ยถึงแม้ว่าค่าคอร์สจะดูค่อนข้างเยอะแต่ว่าเจ้าตัวฮะมีพรสวรรค์นู่นนี่นั่นฮะช่วยในการเก็บพลังงานคืนมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยและก็ถ้าเกิดถามว่าแนวทางการเล่นยากไหมผมมองว่าเนื่องจากตัวละครเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายแนวทางการเล่นคิดว่าค่อนข้างง่ายอยู่แล้วฮะเราทำการกดจ่าย skill ต่อสู้ทุก turn เลยหนึ่งฮะเพื่อเก็บพลังงานด้วยสองก็คือเพื่อโจมตีแบบหมู่ด้วยนู่นนี่นั่นด้วยฮะเก็บสตรง stack ด้วยเรื่องของพรสวรรค์ฮะก็กดจ่าย skill ต่อสู้ทุกครั้งเลยถึง turn ของ Argenti ฮะแล้วก็พยายามเก็บ ulti ให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยเนาะแล้วก็กด ulti ในรูปแบบเต็ม max ฮะอันนี้จะค่อนข้างคุ้มค่า มากที่สุดเลย อันนี้ก็คือเข้าใจง่ายๆ เล่นง่ายมากฮะที่เหลือเนี่ยอยู่ที่การจัดทีมนะฮะเอาตัวละครที่สามารถ buff ได้ฟื้นพลังงานให้กับตัวละคร Argenti ได้ Argenti ก็จะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูกันที่แนวทางการปั้น แล้วการจัดทีมของ Argenti กันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับแนวทางการปั้นอันแรกเลยนะฮะผมพามาดูกันที่ตัวของ Light Cone ของพี่ Argenti เนาะเราจะเลือกใช้ แอล ซี อันไหนดีให้กับพี่ Argenti ฮะตรงนี้เริ่มที่อันแรกเลย อันที่เหมาะที่สุดฮะแน่นอนเป็นทางด้านของประจำตัวเนาะใครที่จะเปิดใครที่จะใช้ทางด้านของประจำตัว อันนี้คือดีสุดเหมาะสุดอยู่แล้ว สามารถเปิดมาใช้งานได้เลยฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เปิดมีอันสี่ดาวที่สามารถใช้งานได้ดีหลายอันเหมือนกันฮะเริ่มกันที่อันแรกเลยตรงนี้อยู่ทางบนซ้ายมือเนาะเป็นร่างของ บี พี ฮะใครที่เติม บี พี ใครที่แรกมาสามารถใช้งานอันนี้ได้นะ เพราะมีการเก็บ stack ฮะเรื่องของ buff ต่างๆ จากค่า cost anti ด้วย ซึ่งตัวละคร Argenti ก็แน่นอนมันใช้งาน buff ได้เต็มที่อยู่แล้ว ใครที่มีสามารถใช้งานอันนี้ได้เลยฮะถัดการฮะข้างๆขวามือเลยอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรามีการกำจัดศัตรูมันก็ได้เรื่องของ buff เนาะค่า cri ดามง cri damage หรือว่า เอ ที เค นุ้ยนั่นไปฮะซึ่งตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยเราสู้กับ monster ที่เป็นหมู่อยู่แล้วมอนหมู่ส่วนใหญ่ฮะมันจะมีพวกกีกี้หรือว่าพวกลูกน้องเนี่ยที่ให้เราเนี่ยเก็บแล้วก็ฆ่าได้ไม่ยากอยู่แล้วฮะตรงนี้คือใช้งานได้เลยกับการฮะอันล่างตรงนี้ล่างซ้ายฮะเป็นรูปเซอร์วัลก็สามารถใช้งานได้ฮะแต่ว่าตรงนี้เราจะเน้นไปที่ damage anti อย่างเดียวเลย เพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงฮะซึ่ง Argenti เองก็เน้นอยู่ที่ anti เหมือนกัน ก็หมายความว่าสามารถใช้งานตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะ หรือว่าใครไม่มีอันที่กล่าวมาเลยฮะเป็นของฟรีไปแลกที่ Forgotten Hall ฮะเป็นปอมๆก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะหรือว่าใครเปิด Light Cone แอล ซี ห้า ดาวมาแล้ว หลุดเป็นของฮิมิโกะมา ผมมองว่าก็สามารถใช้งานของฮิมิโกะอันนั้นได้เช่นเดียวกันนะคร่าวๆ Light Cone ที่แนะนำก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะเรามาดูกันที่ตัวของ relic กันบ้าง เราจะปั้น relic ยังไงดี เริ่มกันที่ตัวของ relic เซตเลยฮะ เราสามารถใช้งานเป็นร่างของเซตสี่กายภาพได้เช่นเดียวกันฮะ หรือว่าใครจะไปใช้งานสี่ควอนตัมตรงนี้ ถ้าทำเงื่อนไขตรงสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ หรือว่าใครหาสี่เซตไม่ได้เลยมันหายากมากฮะ เราใส่ยำเอา stat ดีๆไปเลยฮะ ใส่เป็นสองกายภาพสองคอบอยหรือก็คือสอง เอ ที เค นี่แหละสามารถใช้งานได้ฮะ แล้วก็ต่อไปไปดูกันที่ประดับจักรวาลฮะ สามารถใช้งานได้หมดเลยสามประดับอันนี้ฮะ เป็นของโลกแปดตรงนี้ถ้าทำเงื่อนไขได้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ หรือว่าจะเป็นของโลกสามที่ให้เป็นค่า เอ ที เค ไปเลย อันนี้ก็ใช้งานได้ ของโลกหกถือว่าดีเหมือนกันฮะ buff ไปด้านของ damage ถ้าไม่ตาย หรือว่า anti เราเนี่ยแรงๆไปเลยแถมได้ค่า cri ด้วย อันนี้ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ ถัดมาเรามาดูกันที่ออฟหลักกันบ้างฮะ ช่องเสื้อเนี่ยผมเชียร์เลยใส่เป็นค่า cri ฮะ ถ้าขาด cri dam ใส่ cri dam ฮะ ขาด cri rate ใส่ cri rate ตามค่าที่ขาดได้เลยฮะ ถัดไปรองเท้าเนี่ยผมเชียร์เลยฮะ ใส่เป็นรองเท้าความเร็ว หรือถ้าเกิดใครมีตัวละครที่ buff speed speed เยอะแล้ว มีตัวละครอย่างเช่นโบรเนียคอยดึงธงดึง turn แล้วเนี่ย ก็อาจจะใส่เป็นรองเท้า เอ ที เค ได้ แต่ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์เป็นรองเท้า speed ไปเลยฮะ แล้วก็ช่องลูกแก้วตรงนี้ฮะ ผมเชียร์แน่นอนฮะ ใส่ไปร่างของ damage โบนัสกายภาพเนาะ แล้วก็สุดท้ายฮะ เป็นช่องสร้อย ผมเชียร์ส่วนตัวฮะ ค่อนข้างอยากให้ใส่เป็นร่างของ เอ ที เค เอา damage ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้วน ulti บ่อยๆ เติมพลังงานได้บ่อยๆฮะ ก็ใส่เป็น อี อาร์ ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าใส่เป็น เอ ที เค ไปเลย น่าจะค่อนข้างดีที่สุดฮะ เดี๋ยวเติมพลังงานใช้ตัวละคร support ที่เติมพลังงานได้ แค่นี้ก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะฮะ ตัวละครตัวนี้ก็เน้นเลยฮะ ทำค่า cri ทำ speed ฮะ ที่เหลือเนี่ยเรื่องของ อี อาร์ เรื่องของ เอ ที เค ผมคิดว่ามันมีเพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับต่อไปนะฮะจะเป็นหัวข้อสุดท้ายกันแล้วก็คือแนวทางการจัดทีมให้กับตัวละคร Argenti ฮะซึ่งตัวละคร Argenti เนี่ยเป็นตัวละคร damage หลักหรือเป็นตัวละคร ดี พี เอส อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ใส่ไปเลยฮะใส่พี่ Argenti เข้าไปเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเป็นสอง damage จะเล่นคู่กันแบบนี้ ก็สามารถเล่นได้แต่ส่วนตัวฮะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ฮะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาด้านการใช้งาน skill point ได้ก็ใส่พี่ Argenti เป็นตัวละคร damage หนึ่งตัวเข้าไปเลยฮะส่วนที่เหลือเนี่ยผมให้เลือกตรงนี้ก่อนเลย เลือกตัวละครเอาชีวิตรอดก่อนฮะจะเป็น heal หรือว่าเป็นโล่ก็ได้ ใครมีตัวละครไหนก็สามารถใช้งานได้หมดเลยฮะอย่างเช่นใครมีน้องหัวเติมพลังงานได้อันนี้ถือว่าเหมาะมากฮะใช้น้อง Huohuo ก็ได้ ฟูสวนก็ได้ หลัวชาก็ได้ หรือเป็นตัวละครอื่นๆ เป็นจำพวกโล่ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ ส่วนตำแหน่งต่อไปฮะให้เลือก support debuff กับ buff ทีมฮะสองตัวละครใส่เข้าไปได้เลยฮะ อย่างเช่นตรงนี้ ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ตัวละครทิงหยุนมากฮะ เพราะว่า buff เอ ที เค ได้ เติม ulti ให้กับ Argenti ฮะ ulti ได้บ่อยๆได้เช่นเดียวกัน ส่วนอีกตัวละครหนึ่งก็เลือกได้เลยฮะ จะเอา buff speed จะเอา debuff มอน จะเอาแปะจุดอ่อน หรือว่าจะเอาโบเนียมาเร่งธงเร่ง turn ดึง turn แบบนี้ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ หรือจะเป็น support ตัวใหม่ฮะ อย่างเช่นน้อง Hanya ตรงนี้ ก็สามารถใช้งานกับ Argenti ได้เช่นเดียวกันฮะ ง่ายๆเลยหนึ่ง ดี พี เอส คือ Argenti ฮะสอง support เลือกใส่เข้ามาเลย แล้วก็ หนึ่ง ตัวละครเอาชีวิตรอดฮะ หรือใครจะใช้งาน support แค่ตัวเดียว แล้วก็ใส่ตัวละคร sup damage หรือว่า ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งฮะ เข้ามาเล่นคู่กันก็ได้ เพียงแต่ว่าต้องเลือกตัวละครที่ไม่ค่อยกิน skill point เนาะคร่าวๆการจัดทีมตัวละคร Argenti ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์รีวิวตัวละคร Argenti ทั้งหมดเลยในคลิปนี้เนาะเลยนะว่าข้อมูลน่าจะค่อนข้างครบถ้วนทั้งหมดแล้ว ยังไงใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็เหมือนกันเลยใครที่มีคำทงคำถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นของตัวละคร Argenti เนาะเดี๋ยวต่อไปแน่นอนฮะจะเป็นของตัวละคร Hanya ที่เป็นสี่ดาวฮะใครรออยู่ก็กดติดตามรอเอาไว้ได้เช่นเดียวกันฮะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยใครชอบฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย